ข้าวปั้น ลูกทำอะไรลูก ลูกทำอะไร เอาอะไร ฮะ หนูจะเอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร ฮะ หันมามองหน้าแม่ก่อน หันมามองหน้าแม่ก่อน หนูอยากได้อะไรลูก อยากได้อะไร เอาอะไร ฮะ ข้าวปั้น หนูจะเอาอะไร ฮะ เอาอะไร ขอจัง